I used to think I had the battle won.
ทุกคนตอนนี้เรามาถึงย่านตรงนี้นะคะ ที่เขาเรียกว่า LX Factory นะคะ เขาบอกว่าที่นี่เป็นที่ที่แบบว่ามีร้าน hip hip แบบสำหรับวัยรุ่นนะคะทุกคน แล้วก็ที่นี่เขาบอกว่าจะมีห้องสมุดเก๋ไก๋ด้วยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะว่าเราจะหาเจอหรือเปล่าจ้า นี่นะคะ LX Factory นะ แล้วก็เรามาที่นี่ก็เพราะว่าเราจะมาที่นี่นะคะ ที่แปลว่าห้องสมุดนั่นเองนะจ๊ะ ห้องสมุดอยู่ตรงนี้นะไปกันเลย ดูสไตล์ร้านทุกคนเก๋ไก๋มากเลย เป็นย่านสุดฮิปนะคะ มีวัยรุ่น มีงานศิลปะ แล้วก็มีคาเฟ่เก๋ๆนะจ๊ะ แล้วก็มีบาร์ให้นั่งดื่มด้วย ว้าวเนี่ยโฮสเทล
Arriba la terraza.
ทุกคนดู เป็นรูปอะไรเนี่ยผึ้งเหรอ อันนี้เป็นโฮสเทลนะจ๊ะ นี่ทุกคนดู เอ้ยเก๋มากย่านนี้ เอ้ยเราชอบเราชอบ Te gusta พี่เป้
Sí, me gusta mucho.
ใช่ มีความเก๋ไก๋ศิลปะ hip hip แล้วก็อย่างที่บอกคือมีร้านกาแฟน่านั่งเยอะแยะมากมายเลย แต่เดี๋ยวเราจะมุ่งตรงไปที่ห้องสมุดก่อนนะ ไม่รู้ว่าปิดหรือยังเพราะมันเย็นแล้วไปเดี๋ยวตามเราไปเลย
Esta.
ว้าว
Esta es.
เรามาถึงแล้ว ว้าวทุกคน นี่สวยงามมากๆ
สำหรับร้านหนังสือร้านนี้เราก็ไม่แน่ใจนะว่าอ่านออกเสียงถูกไหม เลเดวาการเป็นภาษาโปรตุเกส มีความหมายว่าอ่านช้าๆ เป็นร้านหนังสือที่โด่งดังมากๆ มีนักท่องเที่ยวมาเข้าคิวรอถ่ายรูปอยู่เป็นประจำเลย ก็เพราะร้านนี้ได้รับการยกย่องให้ติด1 ใน 10 ร้านหนังสือที่สวยที่สุดในโลก แล้วก็ยังเป็นมากกว่าร้านหนังสือธรรมดา ที่นี่ยังเป็นสถานที่จัดนิทรรศการ คอนเสิร์ตต่างๆ เป็นร้านกาแฟ เป็นที่ที่ทุกคนสามารถมานั่งแช่อ่านหนังสือได้แบบชิลๆนานๆ หรือจะเข้าชมแท่นพิมพ์ขนาดยักษ์ที่เก่าแก่ หรือจะถ่ายรูปคู่กับประติมากรรมจักรยานบินได้ก็ได้ค่ะ
ว้าวทุกคน แนะนำเลยนะจ๊ะ เย็นๆเนี่ยให้มาย่านนี้เลยจ้า LX Factory นะ มานั่งกินดื่มชิลๆร้านนี่แบบว่าน่านั่งนั้นเลยอ่ะ อันนี้อะไรเอ่ย ก็มีร้านเสื้อผ้าขายด้วยนะนี่ มีของมีเสื้อผ้าขายแล้วดูสิ ทุกคนดู เห็นไหมเห็นเด็กทำอะไรไหมกำลังจะปีนตึก พี่เป้บอกว่าลิงขาว น่ารัก คือเข้าใจ create อ่ะ อันนี้ไมโครเบอร์เกอร์ดูดิ ตกแต่งก็น่ารักค่ะน่านั่ง นาตะ คือตึกเขาเนี่ย มันก็จะเป็นตึกเก่าๆอย่างเงี้ยทุกคนเพียงว่าข้างล่างเขาดัดแปลงพวกผับพวกบาร์พวกร้านอาหารเท่านั้นเอง นะ แล้วก็เป็นLX Factory ก็คือไม่เขาเรียกว่าอะไรนะ ถนนไม่ยาวมากนะจ๊ะทุกคน แต่ว่าร้านเพียบ ใครชอบความกิ๊บความเก๋ความ hip นะ แนะนำเลย นี่มีหัวม้าลายก็มาจ้า บอกเลยชอบมาก <laughs> พูดคำเดียวว่าชอบมาก ชอบย่านนี้มากเลย คือตั้งใจจะมาแค่ห้องสมุดนะ แต่พอมาเจอ เฮ้ย ร้านน่ารักเยอะแยะเลยคือ LX Factory นะคะ เป็นที่สถานที่ที่แบบว่าเหมาะกับวัยรุ่นมากๆ เหมาะกับวัยอย่างเรา <laughs> ที่จะมาแบบว่ามากินมาดื่มมานั่งสังสรรค์คุยกับเพื่อนเนาะแล้วก็ร้านมีความกิ๊บเก๋มีโฮสเทลด้วยเนาะแล้วก็มี rooftop ที่อยู่ใต้สะพานแขวนที่ยาวที่สุดในยุโรปด้วยนะจ๊ะทุกคน ดังนั้นเนี่ยแนะนำเลยนะคะว่าต้องมานะจ๊ะต้องมาใครมาเมืองลิสบอนต้องมาแถว LX Factory นะจ๊ะทุกคน ร้านนี้ก็มีความเก๋ไก๋ เห็นไหม เราไม่ได้พาเข้าชมทุกร้านนะ ก็คือเดินผ่านๆให้ชมว่าที่นี่มีอะไรบ้างนะจ๊ะ พามาชม เราว่าเหมาะกับช่วงเนี่ยค่ะเย็นๆกลางคืนแบบเนี้ยเย็นๆ กินข้าวเย็นพูดคุยสังสรรค์กับเพื่อนอะไรประมาณอย่างเงี้ย เนี่ยดูดิ เอาป้ายเปิ้ลมาติดมันก็ดูเก๋ไก๋อะดูแม้กระทั่งห้องน้ำกำแพงห้องน้ำยังแต่งสวยเลย คิดดูแล้วกัน ดูดิ มันดูเลอะเทอะนะ แต่มันก็ดูสวยศิลปะไปอีกแบบนึง นั่งกันไปข้างบนเลยจ้า โชว์ไปเลยจ้า ดูร่มร้านนี้สิ น่ารักจังเลย น่ารัก น่ารัก อันนี้หลังร้านเขานะ ทุกคนที่นี่มี rooftop ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปดูนะว่า จะได้ขึ้นไปนั่งตรง rooftop หรือเปล่าปะเดี๋ยวตามเรากับพี่เป้ไปกันไต่บันไดขึ้นไปสูงมากทุกคน เพราะมันอยู่ตรงใต้สะพานอ้าวพี่เป้จะจับแมลง rooftop นี้อยู่ใกล้ๆกับสะพานนี้นะคะ ที่เป็นสะพานแขวนที่ยาวที่สุดในยุโรปนะ นี่แล้วก็มาฝั่งนี้เลยเราปีนขึ้นมาข้างบนเลยทุกคน บรรยากาศก็เป็นอย่างนี้นะจ๊ะทุกคน เราจะมานั่งชิลๆกันนะนี่ทุกคนดูว่าเราปีนขึ้นมาสูงขนาดไหน <laughs> สูงมาก
Dos cosas que hay que saber. La primera es que el menú es digital, se escanea el QR code.
Vale, perfecto.
La segunda es que el pagamento solo con tarjeta, no aceptamos efectivo.
Perfecto.
Dale, por favor.
Elige dónde, aquí, ahí o aquí.
นี่สวยไหมทุกคน อยู่ใต้สะพานเลยจ้า เครื่องดื่มเรามาแล้วนะจ๊ะ เรากินโค้ก นี่ เป็นภาษาโปรตุเกสนะจ๊ะ Zero Açúcar <laughs> เป็นภาษาโปรตุเกสนะจ๊ะ และนี่ก็พี่เป้เป็นคล้ายๆโซดาเนาะ ก็คือน้ำมีแก๊สนะจ๊ะ มาเราจะมาดื่มโค้กกันนะจ๊ะ เพราะว่าเราไม่ดื่มแอลกอฮอล์จ้ะ ทุกคนอาจจะงงว่าไปที่ไหนไม่เคยดื่มแอลกอฮอล์ก็ไม่ดื่มจริงๆนะจ๊ะ กินโค้กก็เมาได้จ้า มีความสุขทุกคน คือมันเป็นร้านเล็กๆนะ แล้วก็มันไม่ได้มีอะไรนะ แต่รู้สึกมีความสุขอะอากาศก็กำลังดี เย็นสบาย ไม่ร้อนนะคะ แล้วก็มีเพลงให้ฟังด้วย แล้วก็มันเป็น rooftop อะอยู่สูงๆอะมันก็เลยได้เห็นวิวได้เห็นธรรมชาติประมาณนี้นะจ๊ะทุกคน happy มากๆเลยวันนี้ ก็วันนี้ก็เป็นวันแรกครั้งแรกนะที่พามาแบบออกมาเที่ยวกลางคืนยามค่ำคืนประมาณอย่างนี้ทุกคน และที่นี่เป็นยามค่ำคืนของที่เมืองลิสบอนโปรตุเกสนั่นเองจ้า
Every Sunday, I used to watch cartoons, but now I'm here, waking up with you.
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับย่านฮิปสเตอร์นะคะของเมืองลิสบอนที่เราพาทุกคนมาชมในวันนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าถ้าใครมีโอกาสมาเที่ยวลิสบอนนะคะ ให้มาย่านนี้นะคะ บอกเลยว่าย่านนี้นะคะ นักท่องเที่ยวยังไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่นะคะ และที่สำคัญนะคะ ถ้ามาวันอาทิตย์เขามีตลาดนัดด้วยทุกคน มันน่าสนใจตรงมีตลาดนัดนั่นแหละทุกคนดังนั้นต้องมาให้ได้นะคะสำหรับวันนี้เรากับพี่เป้ต้องกลับบ้านแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้อากาศมันเริ่มเย็นแล้วค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะบ๊ายบาย
Adiós.
Adiós.
You chill me out. Got no reason to pretend I'm somewhere or someone else. When you're around, You heal me, you fill me.